คนอนิดหน่อย ใส่น้ำมันร้อนๆนะคะเนาะ ใส่พริกเข้าไปพริกกระเทียม ผัดกันค่ะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่กุ้งสดๆจ้าที่จริงว่าจะลวกก่อนแต่กะเห็ดกระเพราให้เรียบร้อย แล้วก็โขลกพริกกระเทียม ไว้ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงมือ น้องสุดที่รักเสร็จแล้ว น้ำปลาจ้า ยาวเข้าไปค่ะจริงๆน้องบอกว่าไม่ชอบถั่วฝักยาว แต่ว่าเราใส่นิดนึงให้สวยงาม นี่แน่แล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวกุ้งสุกเกินไปเนื้อกุ้งจะแข็งนะคะน้องเพิ่นจ้า เตรียมข้าวให้น้องเพิ่น น้องเพิ่นบอกว่าพี่การอยากกินผัดกระเพรากุ้ง พี่การผัดอร่อย ใส่น้ำมันร้อนๆนะคะเนาะ ใส่พริกเข้าไปพริกกระเทียม ยาวเข้าไปค่ะจริงๆน้องบอกว่าไม่ชอบถั่วฝักยาว แต่ว่าเราใส่นิดนึงให้สวยงาม นี่แน่แล้ว ได้ที่แล้วค่ะกุ้งเข้าไปเลยค่ะ ร้อน เดี๋ยวมันน้ำของกุ้งออกแน่ๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ จะมาทำผัดกระเพรากุ้งค่ะ ทำผัดกระเพรากุ้ง น้องสุดที่รักเสร็จแล้ว ใส่น้ำมันร้อนๆนะคะเนาะ ใส่พริกเข้าไปพริกกระเทียม ยาวเข้าไปค่ะจริงๆน้องบอกว่าไม่ชอบถั่วฝักยาว แต่ว่าเราใส่นิดนึงให้สวยงาม นี่แน่แล้วเอาพอไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอย คนอนิดหน่อย จ้า อันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆ สดๆ กุ้งตัวใหญ่ๆน้ำจะต้องหน่อย ให้หมดเลย เรียบร้อยค่ะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คนอนิดหน่อย จับตรงไหนนะมันสดกันเลยบลวกจ้ะน้ำจะได้หวานๆเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะโขลกพริก ได้ที่แล้วค่ะกุ้งเข้าไปเลยค่ะพอไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอย เผ็ดๆหน่อย ผัดพริกกระเทียมให้หอมๆนะคะ ความอร่อย คลุกคลิกนะคะไม่ใส่น้ำ โอ้ยสมืดเลยเนาะ จับตรงไหนเนาะ นี่แน่ ของอร่อยตรงนี้แหละค่ะต้องมีจานๆด้วย ซีอิ๊วหวานนิดนึง อือหือร้อน เดี๋ยวมันน้ำของกุ้งออกแน่ๆเลย น้ำปลาจ้า เรียบร้อยค่ะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ จ้า อันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆ สดๆ กระเพราให้เรียบร้อย แล้วก็โขลกพริกกระเทียม ไว้ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงมือ ความอร่อย คลุกคลิกนะคะไม่ใส่น้ำ โอ้ยสมืดเลยเนาะมากเลยเพื่อนๆบอก <laughs> มีเพื่อนๆบอกด้วย ก็เลยจัดให้เพื่อนเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันร้อนๆนะคะเนาะ ใส่พริกเข้าไปพริกกระเทียม ผัดกันค่ะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่กุ้งสดๆจ้าที่จริงว่าจะลวกก่อน แล้วก็เห็ดเอ่อเรียบร้อยแล้วกะเพราเสร็จเรียบร้อย เครื่องปรุงค่ะซอสหอยน้ำปลาค่ะเนาะค่ะ ผัดเลยนะคะเนาะ ตั้งกระทะเลยจ้าใส่น้ำมันลงไปจ้า ได้ที่แล้วค่ะ กุ้งเข้าไปเลยค่ะ มืดให้เนาะ เผ็ดๆหน่อย ผัดพริกกระเทียมให้หอมๆนะคะ น้องสุดที่รักเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ น้ำจะเข้ามา ให้หมดเลย ผัดกันค่ะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่กุ้งสดๆจ้าที่จริงว่าจะลวกก่อน แล้วก็เห็ดเอ่อเรียบร้อยแล้วกะเพราเสร็จเรียบร้อย เครื่องปรุงค่ะซอสหอยน้ำปลาค่ะเนาะค่ะ ผัดเลยนะคะเนาะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มากเลยเพื่อนๆบอก <laughs> มีเพื่อนๆบอกด้วย ก็เลยจัดให้เพื่อนเนาะจ้ะเนาะ ผัดกันค่ะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่กุ้งสดๆจ้าที่จริงว่าจะลวกก่อน แล้วก็เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าห่อข้าวให้หน่อย กระเพราให้เรียบร้อย แล้วก็โขลกพริกกระเทียม ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือ ใส่น้ำมันร้อนๆนะคะเนาะ ใส่พริกเข้าไปพริกกระเทียม กุ้งตัวใหญ่ๆ น้ำจะเข้ามา ให้หมดเลย นี่แน่ ของอร่อยตรงนี้แหละค่ะต้องมีจานๆด้วย ซีอิ๊วหวานนิดนึง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ จะมาทำผัดกระเพรากุ้งค่ะ ทำผัดกระเพรากุ้ง ใส่น้ำมันร้อนๆเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกเข้าไปพริกกระเทียม เอาพอไม่ค่อยสุกเท่าไหร่